คอนโดราคาดีแค่ล้านนิดๆแล้วเฟอร์ครบพร้อมอยู่ใกล้มอรังสิตด้วยคอนโดที่นี่นะคะคอนโดมิเนียมสไตล์บ้านที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ
ค่ะ แล้ว
เพราะว่าที่นี่ก็คือเสนาอีโคทาวน์รังสิตสเตชันห้องและส่วนกลางจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูในคลิปนี้ค่ะสำคัญที่นี่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ
ค่ะ
ก็คือสถานีรังสิตออกเข้าเมืองเนี่ยสะดวกยังมีรถรับส่งนะคะ
และ
V-Move ค่ะเอาไว้รับส่งลูกบ้านถึงสถานีรถไฟฟ้าเลย อยู่ที่นี่ให้ feel เหมือนอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าเขามีสวนมีต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มีความ private สุดๆวันนี้โบพามาดูห้อง
สุด
ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ เป็นห้องนี้แบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆนะคะ
คะ
แล้วก็ห้องครัวเนี่ยติดริมระเบียงด้วย
ซึ่งสามารถระบายกลิ่นได้ดีเลยแหละค่ะ
ห้องน้ำเนี่ยแบ่งเป็นสัดส่วนแยกพื้นห้องน้ำนะคะ ส่วนโซนแห้งโซนเปียกห้องนอนเนี่ยเขาก็กั้นเป็นสัดส่วนเหมือนกันพร้อมเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าบริเวณห้องรับแขกก็ขนาดกว้างขวางเลยเห็นแบบนี้ลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยเพราะว่าเฟอร์เขาครบจริงๆส่วนอีก
ส่วน ผ้า ค่ะ สุด
type หนึ่งจะเป็น ยี่สิบหก ตารางเมตร ห้องนี้เขาจะมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าเขามี walk-in closet ที่ขนาดใหญ่จริงๆเรียกว่าใครชอบมุมนี้นี่คือต้องตกหลุมรักแน่นอนห้องน้ำแบ่งโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็ห้องนอนเนี่ยมีกระจกกั้นแบบนี้เลยค่ะที่นี่เขายังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ชั้นบนด้วยยังมีห้องโยคะนะคะ
จริง ห้อง ค่ะ และ
อีกห้องหนึ่งเรียกได้ว่าที่เนี่ยเป็นคอนโดที่พร้อมเฟอร์แต่งครบลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยไม่พอใครมีรถไฟฟ้านะจ๊ะก็สามารถมาใช้
ค่ะ ยัง
อี วี Charge ตรงนี้ได้ย่านรังสิตนะคะ
คอนโด
ที่นี่เขาเริ่มต้นกันที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านบาทจริงๆ
บาท
ถือว่าราคาดีมากในย่านนี้นะคุ้มกว่าเช่านะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ครบจบในที่นี่เลยค่ะ ตอบรับชีวิตในแบบที่ใครๆก็มองหาที่นี่เลยที่นี่เพียง
และ
ห้า นาทีก็ถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ติดถนนบางบัวทองบางพูใครที่กำลังเล็งอยู่ห้ามพลาดโครงการนี้เลยแหละค่ะ
ใคร